สวัสดีครับผมศรัณย์นะครับวิทยากรศรัณย์ครับ มี ผู้บริหารงานด้านฝึกอบรมหลายท่านทีเดียว นอกจากจะให้ความสำคัญในการเลือกวิทยากรครับ นอกจากจะให้ความสำคัญในเรื่องของเนื้อหาหรือคอนเทนต์แล้วเนี่ย ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของวิธีการถ่ายทอดเนื้อหาต่างๆเหล่านั้นเหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยอยากจะมา คุยให้ฟังครับว่าผมมีแนวทางยังไง อันแรกเลยนะครับ ผมคิดว่า คนเรียนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นผ้าขาว เขาเป็นผ้าสีครับนะฮะสีที่เกิดมาจากการเรียนรู้เรื่องเดิมเก่าๆที่ผ่านมาสีที่เกิดจากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมา ดังนั้นเขาไม่ใช่ผ้าขาวครับ ผมจึงจะไม่มาพูด เพื่อให้เขาฟัง นะฮะแต่ผมจะมาช่วยเติมสีสันให้กับสีที่เขามีอยู่แล้ว ด้วยการชวนกันมาคิดหาคำตอบ มาค้นหาคำตอบในหัวข้อที่เราสัมมนากัน เราฝึกอบรมไป ไม่ใช่ให้เขาต้องเอาไปสอบ เหมือนอย่างสมัยเรียนหนังสือ เหมือนอย่างสมัยเป็นนักเรียนนักศึกษา ดังนั้นผมจะไม่ให้เขาจดและไม่ให้เขาจำ แต่ผมจะชวนเขามาซัก และซ้อมกัน มีอะไรไม่เข้าใจมาซัก มีอยากจะเอาสิ่งที่ เรียนไปใช้ในชีวิตจริงมาซ้อมกันซะก่อนในห้องสัมมนา เนื่องจากเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ผมไม่ได้พยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ผู้ร่วมสัมมนาเนี่ยเชื่อ ในสิ่งที่ผมนำเสนอ แต่ผมอยากชวนเข้ามา ถกและเถียงกัน ผมมีทฤษฎีต่างๆ มานำเสนอ นะไม่จำเป็นต้องเชื่อครับ มาถกกันมาเถียงกัน ถ้า ทฤษฎีที่นำเสนอมา มันไม่เหมาะมันไม่สมนะเรามาหาทางปรับหาทางประยุกต์ให้มันใช้ได้ กับในชีวิตจริงของผู้ร่วมสัมมนา การสัมมนา หลายครั้งเนี่ยมันก็เครียด ผมว่าการเครียดไม่ดีต่อการสัมมนา ไม่ดีต่อการเรียนรู้ ดังนั้น สไตล์ของผมคือ อยากให้การสัมมนาเนี่ยมันออกมาเพลินๆ หลายท่านคงนึกถึงคำว่า play and learn ในการที่เราจะรู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราอาจจะไม่เหมือนอ่านหนังสือนะครับ ไม่เหมือนกับบอกไปทุกๆบทประวัติความเป็นมานะครับ ทฤษฎีเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนอ่านหนังสือครับ เราจะเกาเฉพาะที่ขัด ดังนั้นผู้ร่วมสัมมนาติดขัดอะไร อยากรู้อะไร สงสัยอะไร เราจะคุยเฉพาะเรื่องพวกนั้นครับ เกาเฉพาะเรื่องที่คันครับ แล้วก็ หลายครั้ง สิ่งที่สัมมนาเนี่ย เนื้อหาเนี่ยบางทีเราเรียนรู้มาแล้วครับ ผมจะหลีกเลี่ยงการนำเรื่องราวเดิมๆมาสอนในวันสัมมนา ดังนั้น ทฤษฎีจิตวิทยาความต้องการ 5 ระดับของมาสโลว์ทุกคนเรียนมาแล้วครับไม่เอาดีกว่า หาเรื่องราวใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง DISC อันนี้ก็เป็นของใหม่เราไม่เคยเรียนในสถาบันศึกษามาก่อนครับ MBTI Myers-Briggs Type Indicator อันนี้ก็เป็นของใหม่ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของ Marcus Buckingham ในเรื่อง Leadership อันนี้ก็ใหม่นะฮะไม่เคยรู้มาก่อน และจนกระทั่งเรื่องราวของกระบวนการคิดสร้างสรรค์อันนี้เราก็ไม่เคย เรียนในสถาบันศึกษาผมก็เลยไปเอาแนวคิดของ Creative Education Foundation นะครับมานำเสนอเป็นเรื่องราวใหม่ๆครับ แล้วก็ หลายครั้งเนี่ย เราอาจจะเคยเข้าร่วมสัมมนาเสร็จปั๊บเดินออกมาจากห้องรู้สึกว่าโอ้โหมึนไปหมดเลย เนื้อหาเพียบเลย นะผมเรียกอาการนี้ว่าสัมมนากันจนไข้ขึ้น ดังนั้นการสัมมนาของผมนะครับ จะไม่มีเนื้อหาเยอะมากเกินไปจะไม่ยัดเยียดมากเกินไป แต่จะเอาเนื้อเนื้อ เน้นๆเอาเฉพาะสิ่งที่ใช้ได้จะได้ไม่ไข้ขึ้นครับ แล้วก็ ในการเรียนสมัยเด็กๆเนี่ย เราอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเราก็เลยต้อง เริ่มทำความเข้าใจทฤษฎี แต่ผู้ใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผู้ใหญ่เนี่ยมีประสบการณ์มาเยอะแล้วดังนั้นเนี่ยเราจะเอาประสบการณ์เขาเป็นตัวตั้งครับแล้วพยายามคิด สกัดเอาเรื่องราวจากประสบการณ์ต่างๆแล้วมาเป็นทฤษฎีที่จะนำไปใช้ต่อไปดังนั้นมันสวนทางกันนะครับคนละทางกันนะครับ ตัวอย่างที่วิทยากรมีก็ดีครับ แต่ผมเชื่อว่าตัวอย่างที่ดีที่สุด คือตัวอย่างของผู้ร่วมสัมมนาเองดังนั้นเราจะสกัดเอาเรื่องจริงที่เขาเคยเจอ ปัญหาที่เขาเคยเจอเคสจริงที่เขาเคยเจอแล้วเอาสิ่งนั้นนะครับมาเป็นตัวอย่างซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ดังนั้นตัวอย่างจึงแตกต่างกันไปครับระหว่างกลุ่มต่างๆนะของผู้ร่วมสัมมนาที่แตกต่างกันไป เรื่องราวที่นำมาคุยหลายครั้งมันก็เป็นเรื่องยาก นะครับ วิทยากรบางท่าน ก็พยายามทำให้มันยากเข้าไปอีก ซึ่ง ผมคิดตรงกันข้ามครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องใดยากเราจะไม่เอาสิ่งนั้นมาทำเพราะเราไม่ชอบทำเรื่องยากๆดังนั้นผมจึงขอเป็นวิทยากรที่ทำเรื่องยากๆทฤษฎียากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆเพราะคนเราชอบทำอะไรที่มันง่าย และสุดท้ายครับ เมื่อผู้ร่วมสัมมนาเดินออกจากห้อง ผมไม่อยากให้เขาพูดกันว่า โอ้โห อาจารย์ศรัณย์เก่งจังเลย ผมอยากให้เขาพูดว่า โอ้โห เราเนี่ยเก่งจังเลยในเรื่องนั้น ผู้ร่วมสัมมนาต้องรู้สึกว่าตัวเองเก่ง ดังนั้นผมจึงเป็นวิทยากรที่พยายามที่จะสร้างความรู้สึกตรงนี้ครับ ว่าตัวเขาเองเนี่ยคือคนที่เก่ง เพราะคนเราชอบทำในสิ่งที่ตัวเองเก่ง เพราะรู้ว่าถ้าเราเก่งเรื่องนี้เราทำเราจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราไม่เก่งเรื่องนี้เราไปทำเดี๋ยวเราจะล้มเหลว ดังนั้นความรู้สึกที่ว่าเขาเก่งเป็นเรื่องสำคัญ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้คิดขึ้นเองครับ ผมผสมผสานครับ จาก Adult Learning การเรียนรู้ของผู้ใหญ่ ผสมผสานกับ Brain Based Learning นะครับ ทฤษฎีการเรียนรู้ที่มาจากการวิจัยทางสมอง มาจากในเรื่องของ Accelerated Learning นะครับ การเรียนรู้ที่เป็นระดับแบบเร่งนะครับ และที่สำคัญที่สุดมาจากประสบการณ์ของผมเองครับ ประสบการณ์ในช่วงที่ผมไปนั่งฟังสัมมนา ไปเป็นผู้เรียน อะไรที่ผมไม่ชอบ ผมก็จะไม่ทำ อะไรที่ผมชอบ ผมจะทำ และผมเชื่อว่าความชอบของผมนั้นก็คงไม่ต่างจากผู้ร่วมสัมมนาในทุกวันนี้ครับ แล้วเจอกันนะครับ